นี่ตีสกูบีแล้วไปขายสกูบีเร็วอย่างเงี้ยที่ผมให้ไปอ่ะครับ
อะไรสกูบีตีติดแล้วไอตีติดแล้วเหรอ
ไอ้ตีติดอันนึงแล้วก็ไม่ติดอันนึงไงที่พี่บอกให้เขาเป็นคู่หกอ่ะ
ไม่ตอนนี้มันมีในตู้5ใช่ไหมแล้วก็มี
ผมให้สกูพี่ไปอีกสอง
เพิ่งนะพี่ขอเช็คก่อน ว่ามันมีแบบไม่ตีอ่ะ5แบบตีแล้ว5แต่ยังไม่ตีอ่ะ5แบบตีแล้ว5เอาจริงขายได้ไอตัวยังไม่ติดไก่เนี่ย ได้เลยมีอยู่ ก็คือไอแบบตีติดแล้วอ่ะ5ตัวก็เดี๋ยวปล่อยได้1ใช่ปะแล้วก็เอาแบบไม่ตีอีกตัวหนึ่งถูกไหม
ไอ้พี่
ขายได้อ่ะเนี่ย
พี่บอกว่าพี่งัดเอได้หลังนึงไง
มีเหรอ
เรื่องอะไรเรื่อง
908เฮ้ยเฮียไว้สกูเอออกไอ้เฮียดวงดีจ้าได้เฉิน
ผมไม่ออกพี่ให้เฉินออกตัวนึง
ขออภัยในบางลีลาละกัน
หนึ่งงัด ตู้
เฮียเวอร์เกิน
2958
ไหนคนซื้ออยู่ไหน
เดี๋ยวโทรให้แป๊บนึงพี่
2 ล้าน 5 ล้าน 5 4 ล้าน
อ๋อครับ
ครับโทรมาหรือเปล่า
อ๋อเมื่อกี้ผมกดไปโทรไปแต่ผมยังไม่ได้
หลังไหนออกอ่ะ
ผมอยากได้ ไอ้แคปอะครับที่เอา
เพื่อนพอดีรีบงัด
ได้ครับให้ส่งที่ไหน
อะไรนะ
หน้าบ้าน
อ๋อนี่มันรีบงัดกูไม่รู้ว่าร้านไหนเป็นร้านไหนเพื่อน
ได้ค่ะ
ถามโทนี่รู้อยู่แล้ว
อูเก่าพี่อูเก่า ได้อูเก่า
ไหนพี่
มาไปยังดูไว้ครับอูเก่าพี่อูเก่า
เหลืออันเดียวนะครับ
อันเดียวเอาอันเดียวเอาครับ
ครับได้ครับ
อูเก่าพี่ก็พูดดิอูเก่าว่าบ้านหน้าอูเก่าว่าคือบ้านล่าสุดที่เราออกมาไงพี่
เก่ายังไม่ได้งัดนะ
ย้อนหลังพี่แน่
อูเก่าไม่ได้งัดนะผมอยู่ข้างหน้านะ
อะไรอ่ะ
อูเก่ามาแล้วพี่
ยังมาดูเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูไหม
มาดูไหม
เอ๊ผมต้องตรวจสอบจริงๆแล้วอันนี้ผมต้องตรวจสอบจริงๆแล้วนะครับ
นี่มานี่
นี่น้อง
มานี่พี่มานี่
ตรวจสอบจริงๆนะ
พี่ก็ไปบ้านที่เราเข้าไปดี
หลังไหนพี่ไม่รู้
บ้านตรงกลมๆมา ไอ้กลมๆกลมๆเราก็แตกกลมๆเราก็แตกเลยวะ
เอาอะไรอ่ะ
ไอ้บ้านไอ้เหี้ยนี่ไงที่เราเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวขับไปพี่ยังไม่งัดใช่ปะเดี๋ยวเพิ่งงัด
ไม่ได้งัดกูใจหมดแล้วกูใจหมดแล้ว
นี่หลังนี้ หลังไหนที่แตกเอาหลังบักหลังซ้ายได้หมดเลย
ไอ้ซ้ายอ่ะหลังซ้ายอ่ะหลังซ้ายซ้ายนู้นอ่ะซ้ายนู้น
พี่ก็บอกเดี๋ยวพี่จำว่าพี่หลังซ้าย นี่พี่โซนซ้ายพี่โซนซ้าย
จะพาไปดูครับตามมาครับตามมาครับ
ไม่น่าพลาดบอกไม่น่าพลาดนะโทนี่
พี่
ถ้าหน้าอู่ก็คือตรงนี้น้อง
ไม่ใช่พี่จำผิดไงพี่
อยู่ นู้นอยู่นู้น
ตรงนี้พี่ที่มันงัดอะซ้ายไงโซนซ้ายโซนซ้ายโซนซ้าย
เลยเลยเลย
ทำไมคุณจับผิดอะไรผมมะเนี่ยเพื่อนอันนี้จับผิดอะไรผมมะเนี่ยเพื่อน
ไม่ไงก็เห็นคุณบอกหน้าอู่มันก็มีแค่หลังเดียวตรงเนี้ย
ไอ้เพิ่งจอดได้จอดได้ขอดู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 ไงงั้นเลยดิขอดูดิ
มันจับผิดอะไรผมล่ะคุณมาจับผิดอะไรผมล่ะผมตื่นเต้นคุณ
ลองซ้อมงานรถไอ้แบนดิเฮีย
เห็นแล้วพี่มา เอางัดไม่พลาดอยู่แล้วพี่ น้อยครั้งที่จะพลาดหรือว่าร้อยครั้งพลาดหนึ่งอะ
ใช่เหรอ
แล้วพี่ก็หลอดทับเขาไงตอนที่เขาพลาดอะไอ้ตอนนั้นเขาบักเลยอะ
หวยเอ้ยไม่ได้เป็นเฮียนะกูไอ้เฮียแม่งมึงจริงๆนะเว้ยช็อตที่กดไอ้เฮียดักควายออกมาก็แบบโอ้โหแต่กูหยิดจัดอะกูหยิดจัดๆเลยอะ
นั่นคือหนังดักควายเลยอะ
ไอ้เฮียกดปุ๊บพี่ตกใจเลยเฮ้ยเอ้าทำไมมันออกมาวะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ้าวแต่มาซื้อไอ้นะมาซื้อตะกูบีที่บ้าน
ใช่เหรอแบบไม่จริงใช่ไหม
ใช่ใช่มา
เอาเซเบอร์อีหนูเทสกลับบ้าน
คือพี่ยังทำสำเร็จแล้วเว้ยคือพี่ทำได้หมดแล้วครบทุกอย่างอะแต่ที่ใจร้อนนะ
เซ็งไวเฮีย
ใจร้อนมันติดตัวพี่ตั้งแต่หมัดแล้ว
เทรนนิ่งปะ
หาตะกูก่อนหาตะกูก่อนเขาซื้อตะกูมา
เฮียซ้อมเทรนนิ่งเนี่ยวะเซ็งว่ะ
อันนี้แม่งมันว่ะสัตว์ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้พีจีป่ะ ใช่ป่ะพีจีป่ะพี่ อ๋อพีจีจำได้เลย
เขากำหนดก่อน
อะ 25ใบไม่น่าครบป่ะพี่
15ครับใช่มันจะไม่ครบ25
ถ้า10 ถ้าเข้า10ถ้าเข้า14อย่างเงี้ยครบหรือเปล่า
จะพก คือถ้าเขาพก2ใบอ่ะมันจะเข้าแค่ครึ่งเดียวครับครึ่งเดียว ซึ่งถ้าบางคนพก2ใบอ่ะคือบางคนพก2ใบบางคนพกใบหนึ่งเงี้ยยอดมันจะเต็มก่อนนี่
ใช่ใช่ใช่
ซึ่ง BG สามารถพก2ใบอยู่แล้วมีปืน
เบอร์บูนะเบอร์บู เบอร์บูนะ
4 ล้านปรากฏมา <coughs> กดมา4 ล้าน
แบบไม่ตี2อันใช่ไหม
แบบตีอันหนึ่งไม่ตีอันหนึ่งจ้ะ
4 ล้านใช่ไหม
4 ล้าน4 ล้าน4 ล้านไปก่อนเลย
เอาแล้วเฮียตีหนูไหม
นี่กดผิดเร็วๆเอาไม่เอาไม่ขายนะ
เอาหนูเอา
เอลโชว์ถามสภาใครได้บ้างวะอยากรู้มูลค่า BG ว่ะเฮีย
พี่ชนะ
ไอเทสว่า BG จะเข้าเป็นขี้หรือคู่
คู่นับ
ดีๆน้อง
เฮียเลขอะไร
หนูคำนวณได้เลยเขายิ่งการอะไรอ่ะพี่
908
เอาเล่นแค่
5 ล้านเหรอ
908 908เบา
5 ล้านเท่านั้น
หนู826
5 ล้าน25ใบ
ใบหนึ่งมัน200,000
5 ล้าน25ใบไอ้สัตว์
อ๋อเดี๋ยวดิพี่
ที่ทำพี่อะไรอ่ะ
น่ามีคนตามหาเราเต็มเลยพี่โพสทวิตไปแล้ว
ปลาเก๋านี่ปลาเก๋านี่ใครเนี่ย ปลาเก๋านี่มันกากินังป่ะ
จำนวนคนเข้า20คน
นังพี่กากินัง
พี่ทำแบบนี้กับหนูว่ะ
ดูจะมีคนตามหาทำไมเราดูจะมีคนตามหาตัวเราไหม
พี่โทรดูเฮียดิ
ไปแก้ข่าวให้ไม่ได้หาหน้า
พี่เบอร์อยู่นะเบอร์อะไรอ่ะ อยู่นะเบอร์อะไรอ่ะมีเบอร์อยู่นะป่ะพี่
อันเลย
ไอ้นี่โทรถามจุนก็ได้มั้ง อ๋อเหรอลูก
ค่ะป้า
ป้าอยากรู้ไอ้มูลค่าของBG กับโอเวอร์
เรียบร้อยพี่แก้ข่าวให้
โอเวอร์เหรอคะก็เออกันแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงถ้าสมมติถ้าเขามีหนูอัปเดตให้ป้าหน่อยได้ไหมมีคนแทงขี้มาเยอะมากเลย
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
พี่เฉิน
ว่าไง
นี่ลง story หน่อย
แต่ว่าได้ไหนอะ
นี่ยืนพี่ยืนตรงนี้เลย ยืนเฉยๆเลย
เอาเฉยๆเลยอะ
นี่หันหน้ามา
อ่ะ
นะ
นะ
แล้วก็พูดว่า
อีเทปัญญาอ่อนจัง
เบอร์บูนะ เบอร์บู
ไอ้เทปัญญาอ่อนจังวะไอ้เหี้ย
เบอร์บูเฮียอะไรวะเบอร์บู
กระเสียมึงมาตู้ เล็กได้ปะ
พี่ไม่เคยเห็น story หรอ เบอร์บูอ่ะ
อ่ะพี่
เบอร์
ให้หลงเรียกให้หลงเรียกให้หลงเรียก
อะไรนะได้ไปดิไปอยู่ไหนอะ
อ่ะ
ตู้เนี่ยมึงแวะมาตู้เล็กอะ
เสียว่าได้
พี่ขัด
เออได้ไปหาตัวเล็ก
พี่ขัดเอตัวเดียวเหรอพี่เฉิน
เอ้ยเดี๋ยวค่อยตีก็ได้มั้งไม่เอกูมีแล้วสองตัว
ตู้กันไป
อ๋อ
โอ้ค่ะ
เอามาตีก็ได้พรุ่งนี้ก็ยังทันเอามาตี
เดี๋ยวตลอด
เผื่อมึงหาได้เพิ่มอีกอะจะได้ตีมันเป็นสองกระบอกเลยทีเดียว
ที่ตู้ครับ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
เอาเลย
ได้ได้
อันนี้ขายหรือขึ้นหน่อยพี่
เอาเลย
1025
ไม่ บอกกำลังไปตู้เล็ก
สองกระบอกนี้ขายหรือขึ้นอ่ะพี่
ไม่ได้ทิ้งเข้าไม่ได้
หมดแล้ว
เโซนไม่ได้
ไปมากเพื่อน
เข้าแล้วมันร้อน ใช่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 
ตู้เล็กมาไปเลยน้องไปเลย
ได้ครับพี่ได้ได้ครับ เอ้า เด้อ
ไปเลย
เด้อเป็นไรเนี่ย
ไปเลยน้องไปเลยน้อง เฮียโดนคนไล่ชนรถแล้วรถกระทืบพาแตกเลยมอง
ฮาเลยอ่ะ
ออกเถอะ
เอาเรื่องที่ผมรอรับของก่อน
สิ้นคิด สิ้นคิดไอ้สัตว์
ไปทำนานปะพี่ได้ครับยาเหรอ
อะไรนะพี่
อ่อนนักไอ้สัตว์
ราคาไม่ได้ว่ะตู้เล็ก
ได้พี่ยาคาไม่ได้เป็น2.0ป่ะล่ะ พี่เฉินไม่พี่เฉินจะมาเอาหรือเปล่า
ไม่ได้มาไม่ได้
เอาเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาเพื่อนเดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอา เจนนิ่งดีกว่าเพื่อนเร็ว
ผมรอรับของก่อนพี่เดี๋ยวไป
ๆเฮียหลงต่อยกูป่ะเจนนิ่งเอาป่ะไอ้สัตว์
ธรรมดาไม่ต่อยครับต่อยเดิมพัน
หมื่น
ไม่เกี่ยงอยู่แล้วครับ
มาดิสัตว์ รอเทนนิ่งแหละแค่นั้นแหละ
รวมยอดก่อนนะ 2 ล้าน 4 ล้าน 4 ล้าน 7 24 ล้าน 7แม่ ถ้าแม่งออกคู่ขึ้นมาแล้วก็
ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
กระเป๋าอะไรครับ
1025ครับ อ้าวแล้วรถไปไหนแล้วครับ
อ๋อพี่ชายมาส่งเฉยๆค่ะพี่ชายจะไปโพเพชร
มานี่มาผมไปส่ง เอาตังค์ก่อนครับเอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อนครับเอาตังค์ก่อน
ไม่ให้
ได้ส่งจุด ได้ไหมครับ
เลข1250ค่ะ ส่งตรงแลนไหนก็ได้ค่ะ
ไม่ปกติอยู่แล้วนะครับ
ปกติอยู่แลนเหลืองค่ะ
นะครับ แล้วทำไมเหลือครับอันเดียวครับ
อ๋ออันอื่นคือแบบขายไปหมดแล้วค่ะอันนี้มันเหลืออยู่ในตู้
อ๋อก็เลยขาย
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้ามีอีกก็ขายได้อีกนะครับ
ได้ครับได้ ป้ายทะเบียนเท่มากเลย
ขอบคุณครับมันเป็น น้องให้มานะครับ อันนี้คือถ้าสมมติอยากฟังร้องเพลงนี่ต้องฟังที่ไหนครับ
อ๋อโทรมาจ้างได้เลยค่ะ เราลองตลอด
โอเคครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
มีบอกไหมว่าเพลงเท่าไหร่
แล้วแต่จะให้เลยค่ะปกติไม่ได้แบบ
อ๋องั้นเพลงละร้อยอีก
อืม
หยอกครับหยอก
ก็ได้ค่ะ
หยอกหยอกครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ